ไปต่อที่อีกเรื่องราวหนึ่งค่ะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเครียดเหมือนกันนะที่บอกว่าชาวบ้านเครียดเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเวลาคนเราเจอเรื่องร้ายๆ หรือเจออุบัติเหตุอะไรแรงๆเนี่ยบางทีภาพมันติดตา
อืม
คุณผู้ชมจินนี่พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ กรณีที่มีเครนรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันถล่มลงมาทับรถไฟที่สีคิ้วนครราชสีมา อันนี้ไม่ใช่มุมมองของคนเจ็บนะคะ แต่เป็นมุมมองของชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุมากๆ
อืม
เขาบอกว่าเขารับรู้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
อืม
แม้แต่เสียงของคนเจ็บอะที่ร้องโอดโอยร้องขอความช่วยเหลือตอนที่เพลิงลุกไหม้อะ แล้วคือชาวบ้านนะบอกว่าตอนนี้ยังฝันร้ายอยู่เลย
มันติดหู มันติดตา แล้วพอเป็นข่าวใหญ่แบบเนี้ย มันก็เหมือนพอดูข่าวทุกครั้งเนี่ย ภาพนั้นน่ะ เสียงนั้นมันก็จะยังเหมือนแบบ remind กลับมาอยู่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วคือโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะบอกว่าถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์ต้องไปขอยานอนหลับมากินเลยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมลงพื้นที่ไปกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะในพื้นที่บ้านถนนคดอำเภอสีคิ้วที่จังหวัดนครราชสีมาจุดนี้เป็นชุมชนที่อยู่ติดกับที่เกิดเหตุเครนตกลงมาทับรถไฟทุกวันนี้ชาวบ้านบอกอะไรรู้ไหมบอกว่า
อืม
คือฝันร้ายมันยังคงอยู่คุณผู้ชมภาพยังติดตาแต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือพอเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
คนไทยไม่เคยทิ้งกันค่ะมีเจ้าหน้าที่มากู้ซากเครนนู่นนี่นั่นใช่ไหม
อืม ค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็มีน้ำใจอ่ะน่ารักมากทำกับข้าวค่ะทำเป็นโรงทานย่อมๆต่างคนต่างมาร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ เรื่องอาหารเนี่ย อื้อฮือ ประเทศไทยบอกเลยว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์แบบไหน คือไม่พร่องแน่นอน
ใช
โรง่ทานต้องมา เดี๋ยวต้องมีมาตำส้มตำ เดี๋ยวจะต้องมีแบบเมนูต่าง ๆ ที่มาแบบอย่างน้อย ๆ อะ นี่คือเหมือนแบบเขาบอกว่า ฉันไปช่วยกู้ไม่ได้หรอก แต่เนี่ยนี่คือสิ่งที่ฉันทำได้กำลังใจที่ฉันจะส่งให้เจ้าหน้าที่ได้
อืม
หรือแม้แต่ครอบครัวที่เขามา อย่างน้อย ๆ ก็ อะ อิ่มท้องจะได้รู้ว่ามีคนที่คอยส่งกำลังใจให้อยู่
ค่ะก็มาตั้งเป็นโรงทานย่อมๆเลยนะคะนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขามาทำงานในจุดเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าถึงแม้ว่าโรงทานเนี่ยมันจะไม่ได้แบบยิ่งใหญ่มากมายอะไรแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจอย่างดีให้กับคนทำงานมันเป็นกำลังใจให้เขาสามารถทำงานต่อไปได้เขาได้อิ่มท้องอิ่มใจนะคะเพราะว่าเวลาทำงานอย่างเงี้ยมันก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากอุปสรรคต่างๆแล้วก็ความเครียดด้วยนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปสัมภาษณ์คุณยายคนหนึ่งชื่อว่าคุณยายหนูใหญ่อายุเจ็ดสิบสามแล้ว
อืม อืม
ก็เป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แหละใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ยคุณยายบอกอะไรรู้ไหมบอกยายยังจำได้ติดตาติดหูเลยมีผู้โดยสารมาร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เห็นตู้รถไฟเนี่ยมันเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา แต่ด้วยความที่คุณยายอายุมากแล้วอยากจะเข้าไปช่วย
ก็ไม่ไหว
ก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ไหวนะคะตอนนี้คือคุณยายยังรู้สึกว่า
อืม
มันยัง มันยังติดอยู่ในใจอยู่เลยอะทุกวันนี้ยอมรับว่ายังนอนไม่หลับก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะไปพบจิตแพทย์นะไปเอายานอนหลับมากิน
อืม อืม
เพื่อที่ตอนกลางคืนเนี่ยจะได้หลับได้เอาตรงบางทีผู้สูงอายุเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของเขานอนหลับไม่ค่อยสนิทอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วยิ่งมาเจอเรื่องแบบนี้ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจอะ
อืม
ยิ่งรู้สึกแบบ นอนไม่หลับหนักเข้าไปอีกนะคะคุณยายบอกยายอยู่มาจนถึงอายุปูนนี้แล้ว
อืม
เพิ่งเคยเจอเรื่องร้ายๆแบบเนี้ยกับตาตัวเองก็รอบนี้แหละแล้วก็คุณยายยังบอกด้วยนะบอกว่าคือสงสารจริงๆกับผู้เคราะห์ร้ายที่ต้องมาเสียชีวิตนะคะแล้วคุณยายเขาเล่าให้ฟังด้วยนะคุณผู้ชมว่าตอนหลังเกิดเหตุน่ะมันมี
อืม ค่ะ
ลมหมุนขนาดใหญ่เกิดขึ้น
อืม
ชาวบ้านบอกตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นลางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืม
ฟังเสียงคุณยายกันหน่อยค่ะ
แต่นอนไม่หลับต้องรีบหาหมอ โอ้ไม่ไหวอะ เครียดเลย เครียดเครียดมากเลยอะไม่เห็นเหตุการณ์ที่ช่วยเขาไม่ได้เห็นไฟไฟมันลุกไหม้แล้วเขาร้องให้ช่วยแล้วมันเสียงหวีดหวีดอะมันมันก้องอยู่ในหูตลอดเลยอะที่มันนั่งช่วยเขากลางวันอะฝุ่นมันจะขึ้นเหมือนละไอ้ฝุ่นมันหมุนอะเขาบอกว่าสมัยก่อนนะที่ว่าคนแก่เขาพูดนะมันลมผีใจหงอะเออมันหมุนขึ้นหมุนขึ้นรถคันนั้นน่ะลุงอ่างผมว่าโอ๊ยพากันถ่ายรูปไปเบิ้งไม่มีใครถ่ายทำบุญให้เขาอยู่แล้วก็อุทิศน้ำให้เขาทุกคนนั่นแหละให้เขามีส่วนให้เขาไปแบบไม่ต้องห่วงอะไรอ่ะคือตรงนี้มันแบบมันเป็นกรรมตั้งแต่สมัยไม่ไหนก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยความสูญเสียมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
อืม ค่ะ อืม
มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
ใช่ เพราะเราก็อยากหยิบยกขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์เพื่อที่จะแชร์ให้เห็นในหลาย ๆ มุม มันไม่ใช่แค่ความสูญเสียจุดเดียวที่เกิดขึ้น แต่ว่ามันส่งผลกระทบไปเป็นลูกโซ่ในอีกหลาย ๆ ตำแหน่งในหลาย ๆ หน่วยของสังคมนี้เลยหลาย ๆ คน เพราะว่าดิฉันเองอะภาพเปรียบเทียบนะ อันนี้คือที่นครราชสีมา แต่ใกล้เคียงกันก็คือเคนที่ถนนพระรามที่สอง อย่างที่บอกเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยหรือว่าผู้คนที่อยู่แถวนั้นก็ยังคงได้รับผลกระทบ เราก็เลยจะพูดซ้ำๆซ้ำๆอีกว่าขอให้มันจบสักที ขอให้มันไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็สองจุดที่เกิดเหตุเครนถล่มเนี่ยก็คือเป็นผู้รับเหมาบริษัทเดียวกันด้วยนะคุณผู้ชม
อืม
เราก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายๆอะไรขึ้นเลยเพราะว่าหนักหน่วงตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะคือปี สองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
เนี่ยก็ว่าเหนื่อยแล้วนะแต่ สองพันยี่สิบหก
เออ
เปิดปีมาปุ๊บก็โอ้โหเริ่มมาด้วยโศกนาฏกรรมแบบนี้เลยนะคะ
นั่นน่ะสิ ปีที่แล้วเนี่ยมีทุกเดือนเลยอะที่เป็นข่าวใหญ่อะไรแบบนี้ขอให้ปีนี้ไม่ต้องขนาดนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เราได้เพลาหน่อย ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ